เอาพร้อมยังพร้อมยังเอา
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเอา
สบายอยู่ครับ
เออ ฮะ
หยุดไปนานหน่อยฮะ
หยุดไปไหนมา
ไม่สบายครับแล้วก็ไปนั่นรถลมแล้วป่วย
อ๋อเหรอหยุดไปนานไหม
อ้าวสามเดือนครับ
สองสามเดือนเลย
สองสามเดือน
โอ้เป็นไงบ้างกลับมานี่โอเคไหม
โอเคครับ
ฮะแหมชกไปยิ้มไป
เอ้ยยกสี่เกือบแย่เหมือนกันนะเอาเบียดขึ้นมา แล้วเป็นไงไฟต์นี้
สบายอยู่ครับ
สบายอยู่เรามั่นใจยังไงอ่ะวันนี้
ลูกเก่าครับ เอารุ่นน้องอยู่คม
ฮะ เอาอยู่อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ที่เป็ดครับ
ฮะ
ที่เป็ด
อ๋อคุณจะสู้เขาอายุน้อยกว่าเรายกยกไหนที่เราคิดว่าสบายใจ
ยี่ห้า ยกสามยกสี่ครับ
ยกยกที่ว่าเขาวิ่งหนีแบบเตลิดเปิดเปิงอะนะเออใช่ไหมเราก็ลุยอย่างเดียวเลยจังหวะที่เขาวิ่งหนีเราก็โอเคใช่ไหมอ่าโอเค แล้ววันนี้วันนี้ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์สักกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
ประมาณฮะ
เก้าสิบครับ
โอ้โหเก้าสิบเลย
อืม
ก็
ยังแผ่วๆอยู่
ฮะ
ยังแผ่วๆอยู่
เป็นแถวยกไหน
ยกสี่ครับ
อ๋อ ยกสี่ยก
ยกจี ยกจีไปห้อยหน่อยอะโดนอ่า
ถ้าใช่ครับไปออดแอนหน่อย
เออเออ อ๋อออนแอนหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังโอเคนะ
อืม
ครับต้องฝึกให้เยอะกว่านี้ครับ
กลับ กลับกลับมาแล้วนี่เอาชัยชนะครั้งนี้มอบให้ใครบ้างนี่เอา
เอาไปทุกคนที่เชียร์เลยครับ
อ่ะ ให้ใครบ้างเอากำนัน
ทุกคนเลยครับ
ทุกทุกคนแล้วกันนะคนชัยนาทอยู่ชัยจังหวัดไหนนี่
ใช่ได้ครับ
โอ้อยู่ชัยนาทเมืองสวนนกด้วยใช่ไหมเมืองสวนนกชัยนาทชัยนาทเด็กชัยนาทนี่โอ้โหเอา
นกไปโดน
บอกพี่น้องหน่อยเอาขอบคุณใครบ้าง
ขอขอบคุณ
บอกบอกบอกหน่อยเอา
พ่อแม่พี่น้องครับ
อ่า
ผมทำได้แล้วครับ
ผมกลับมาแล้ว
มามาแล้วครับ
อ่า
อาชีพวันนี้มีเท่าไหร่ ไม่รู้เขาต้องดูอีกทีครับ
ตั้งเป้ายังไงบ้างภาคนี้
คราวหน้าคราวนี้ต้องดีกว่าเดิมครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
เรียกเดิม
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดนะอ่าร้อยเจ็ดก็ถือว่าวันนี้ใช้ได้นะเราเอา
ร้อยเจ็ดโอเคโอเคร้อยเจ็ดโอเค